นี่ ภารกิจแม่กองหน้าที่ของเรามื้อนี้เราอยู่นำกันสองช่อง อืม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องเด้อทั้งสอง แม่กองทีมงานแม่กองกับตาไส้ กดเข้าไปเบิ่ง กดติดตามมัน พี่น้องพ่อกับ เฮา คือเก่าทีมงานแม่กองกับ ทีมงานตาไส้เซลแนวมื้อนี้มาเบิ่งภารกิจ มื้อนี้เข้ามาในโกดังบ้านแม่กองเบิ่งแม่กอง เบิ่งภารกิจแต่ละมื้อ อืม ภารกิจของเรามื้อนี้ เดี๋ยวก็ตาม อืม อืม นับเบิ่งได้ยังมาเฒ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า อืม หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ยี่สิบ
เศร้าพอดี
มื้อเช้า ต้อง ต่อไปนี้ต้องเฮ็ด นี่ไว้ติ๊กไว้ผู้ใดกินจักแก้วจักแก้วมื้อหนึ่งเฉลี่ยมึง
โอ้ย
หวานผู้ใดกินหลายก็หมู่
พญไส้
ผู้ใด ผู้ใดกินจักลิตร มื้อหนึ่งในมื้อหนึ่งถือมื้อใดจักลิตร
แม่แม่นถือมือละ ขวด โคกสมบุ
ของข่อยนี่ขวดเดียวว่าเหมือนเป็นไอ้เกียร์ดิ ขวดน้อยๆ เดี๋ยวหู้ไหมหู้ขย่ามัน
เนี่ย
อืม
เออหูนั่งกันหน้า นั่งกันหน้า โตขึ้นหนอนเขาลูก
กดน้ำไปเลยได้ฮะ บ่มีขาหรอกมันหนีเลย
โตโตอ่อน
เอาไปรองเราดิ
โตอ่อน
แม่ขย่าเอาไปดองเรา
เขาขายกันแพงเลย
ว่าหันบ่เคลียร์บัดนี้ก็ไล่เขา คือมีแตะไคร้ตั้งกินต้องไล่กัน
โตอ่อนนั่งกันหน้า
นี่นะกินไม่กินก็
ยายมันขึ้นเฮียนพุ่นแหม
อืม นั่นได้นั่นไก่มาเคลียร์กินหมด เนี่ยนี่
เอ็นไก่พะลุงมากินอยู่
เดินหัวมันหมด ตัวใดมากก็เคลียร์กินโลก
ไก่หน่อยเอาสองตัวหนึ่ง ว่าไปกินตรงนี้มันเจ๊งตัวขาวกับตัวดำ ตัวเล็กตัวหนักเล็กหนา หมาเขายัง ซึ่ง หมักนั่นแหละ ตอนแรกข่อยไปเมื่อเช้าวันไปหาพวกแหงแล้ว
ไก่
อืม ต้องพอปล่อยง่วงเอาละ ต้มได้มา
มึงมึงก็
เนี่ยเป็นไร
กินหมากบัวอีกเพิ่นเพิ่นสิขายกินหมากบัวบัดเพิ่น
มาบ่อีท้องมาบ่
มาอีอีไรดิ
อีไรบ่อยู่ ใจเมละ
กินเอากินหมากบัวแล้วบ่แซ่บเด้
เก็บมื้อเช้านี่แหล้วแม่ เก็บแล้วก็มามัดแล้วก็มา
ซื้อให้เด็กน้อยจัก
ก็บ้านเฮา ผู้ตะกี้แม่นั่น แม่ยังเมียต้องต้องผู้ใหญ่ดิดเราก็ดีดีแต่ก่อนเออแม่เยี่ยม
แม่เยี่ยม เอากำนึงเด้อคัน
เอาโซ่รถเอาโซ่จักรยาน
อืม
เออสู่จักรยานแหละ
เออตัวจักรยานชนเลย
เออ
อ่า
เออ
หมากบัว
โอ้ยหิมะเรียกเอาเนี่ยกูวันพ่อปันกันละเอามึงไปสู้
เรียกว่าเลยเก็บ เก็บมื้อเช้านี่บัว
เอาไปสู้กับบักบีกินเด้อบักเอกิน เป็นยี่สิบเป็นสามสิบ
ครับ
สามสิบพอดี
ครับอ่าขอบคุณครับเบิ่งเอาเลย
มึงโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
ฮะ
ขายหยัง
ไปหบลูกค้า
ใส่หุ่มลูกค้า
โอ้ ยมาแต่ไหนแท้
ใส่หุ่มใส่หุ่ม
เว้าตรงๆที่บ่ตัวดอก
เตี้ย
ลูก
อืม
ขายถูกข่อยหยัง
ว่า
ลูกค้าซื้อดี
ลูกค้าบ้านเฮาก็ไปให้ผู้อยู่เฮียนเบิ่งว่าพี่น้องอุดหนุน
โอ้
นั่น
วางสั่นติแต่ว่าซ้ำไปน้องสิต่อ
เออเอา
เจ้
ซ้ำกับยี่สิบบ่ได้ติ
อันนี้อัน
เอ้ยอีฝนไปว่างหันเมฝนไปวิดน้อยเดียวนะ
อันนี้มันออกโทรทัศน์เขาสิว่า
หืม
<laughs> เอ้ยก็เจ็บมาหาแม่
อีฝนไปวิดน้อยเดียวนะเพิ่นปลูกอันเพิ่นเฮ็ดนาบัวตัวท้องได้ยินตะลุงกองว่าอยู่เออ
เพราะว่าเห็นเสีย ติ
ลุงกองซื้อ
เฒ่ากองเฒ่ากองสร้างกองเราประจำเฒ่ากอง
เออ เออเพิ่นไปอันเฮ็ดงานน้ำพวกเขาสร้างเด็ดนะ
เออน้ำสร้างเดียดน้ำพุทธเทศ
อันอันอันเฮ็ดนะบัวสามอันยี่สิบบ่ได้ติ
โอ้ก็ลงทุนด้วยกันอยู่แม่
โอ้ยได้รถ
ลงตั้งแต่จนปุ๋ยไปแล้ว
ข่อยเพื่อยี่สิบเนาะ
ลงไป
รถค่าไทย
โกสามโกสามสิบผุนสิว่าหยัง
ค่า ค่าไทยวิดีโอตุกข่อยเอามาตุกข่อยรถสามของยี่สิบไปไง
บ่คันอะไรสิให้กินน้ำซื่อๆจักกำอยู่บ่ได้แพงดอก
เสียท่านตุก
เออมันกัน
โอ้ข่อยผู้เดียวสามสิบบาทว่าน่ะก็ซื้อให้
ข่อยกินน้ำ
เออก็สิให้กินโอ้ย
ลูกข่อยอัน
อ้าวตุกข่อยกินน้ำกันเนาะ
พี่น้อง ไปมาหาสู่กันมันไปมา
เออ เออ
เออปันกันกินมันบ่เป็นหยังเด้ล่ะคนเฮามันบ่ล่ะ
แม่นได้ปันกันกินกำนึงเออ
คือดีแฮะเถอะวะ
อ๋อบ่แม่นผู้ใจดำปานนั้น
เนี่ย
เคยไปเคย
เอา
ไม่อยากน้ำกันเด้อเด้อ
มาตก
อีฝนอี
เออ
เป็นห้าสิบบาทสองคน
ฝนมาอยู่อี อีฝนเสี่ยวบ่วะ
เป็นห้าสิบกับอันอันนั้นจ่าย
ทุก
เออ
แล้วเนาะ
ไม่ใช่นั่นใจแล้ว
อืมอันนี้ใจ
จ้าจ้า
สามสิบข่อย
แล้วใจแล้วสามสิบ
จ้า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 
ป้าอันนี้
เออ
จ้า
อันนี้เพื่อนให้กินน้ำกัน
ของอีแม่เก้าบาทเนาะ
เออ อันนั้นของแม่นี่เก้าบาท
อืมสิบบาทอืมบ่
อันละสิบบาทแม่
สิบบาท
จ้าจ้าจ้า
มาท้ายเอาญาติเดี๋ยวเบิดดิ
อ่า อ่าเอาให้เพิ่นหูจักว่าโอ้ยพี่น้องมาตุ่มมาหอเนาะ นี่ของลูกตอนนี้โทรศัพท์ นี่ของพ่อ พอเรียนบ่เป็นดอกถ่ายรูปได้อยู่ อืม จุดใส่ก่อบ้าน
อยู่เปียน้อย
ป้า เพียน้อย
จ้ะ
มาไปกลับ
จ้าไปกลับ
ไปกลับโอ้แม่ข้าลูกค้าเปลี่ยน
เบิ่งว่าเขาเฮ็ดเป็นอันนี้บ่รู้เรื่องบ่เบิ่งเขาจักเที่ยเขา
นี่
ที่สั่งเจ้าของ ขายเจ้าของก็มา เดี๋ยวเจ้าของก็ว่านี่ขายได้เท่านี้เท่านี้มาให้ผู้อื่น มันบ่คือ อืม
เราไม่ได้จักบาท แต่ว่าขาดอยู่ดิเพราะว่าบ้านคือสำล้าน เสืออยู่ในโคกเป็นอร่อยหนึ่งเพิ่นได้ขอสิบสองกำว่าให้กัน ผมก็ตัวข่อยรอดตัวข่อยรอดตัวข่อยเงี้ยตัวมือบ่เฒ่า
ร้อยหนึ่งสิบสองกรัม
อืม
ก็มี นี่ นี่แหละ
กินกาแฟ ก่อนจะมาหิวนอนขับรถหิวนอนกันแต่กินกาแฟน้ำมันไหนกัน
ใส่ช้ำนี้ให้กินกาแฟ สองร้อยสามร้อย สามร้อย สามสิบห้าบาท สามร้อยสามสิบห้าบาท
สามร้อยสามสิบห้าบาทขาดสิบห้าบาท
ไอ้บอก
ขาดมีสิบห้าบาทสามสิบห้าบาท แม่นดัว
บัว สามร้อยแปดสิบบาท ไปสิมาขาด สิบห้าบาท